ในการแถลงข่าวงานรางวัลการประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2554 เนื่องในวันนักประดิษฐ์ครับ มีผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับดีเยี่ยมเพียงหนึ่งรางวัล คือผลงานเรื่องระบบชุมสายโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โครงข่ายยุคใหม่หรือ MSAN ผลงานของนายสวัสดิ์เอิบโชคชัยและคณะ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนระบบชุมสายโทรศัพท์ระบบเก่าที่ล่าช้า มีปัญหาในพื้นที่ห่างไกล หรือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ให้บริการได้ทั้งด้านเสียงและข้อมูล ใช้ได้กับทั้งโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์สาธารณะ ระบบ ISDN ระบบคู่สายเช่า ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมถึงระบบ Fiber to the Home ซึ่งเดิมเคยต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดปีละหลายพันล้านบาท ขณะนี้ถูกนำไปใช้งานจริงในเครือข่ายของบริษัท TOT จำกัดมหาชนแล้วครับ
ส่วนผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลดีเด่นมี 8 รางวัลนะคะ ได้แก่เครื่องวิเคราะห์ปริมาณความเข้มข้นของฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศ เครื่องป้องกันการจุดระเบิดด้วยรีโมทคอนโทรล เครื่องคัดแยกคุณภาพผลผลิตทางการเกษตร สยามบูฮัดดี้ บัวฝรั่งดอกสีน้ำเงิน ลูกผสมต้นแรกของโลก ชุดตรวจไวรัสตัวแดงดวงขาวในกุ้ง เครื่องมือยึดจับกระดูกจากภายนอก โปรตีนยึดจับไฮยาลูโรแนน รักษาโรคข้อเสื่อม และสื่อการสอนพัฒนาเครื่องบินขนาดเล็กเป็นต้นค่ะ